ขอขอบคุณ fanart เด็ดๆจากคุณแหนมหวานด้วยนะครับที่สละเวลามาวาด fanart ให้กับเราใครที่มีผลงาน fanart เจ๋งๆอยากโชว์เนี่ยครับก็สามารถส่งผลงานกันมาได้ที่ช่อง inbox แฟนเพจ jinbosaraus เลยนะครับ ถ้าให้นิยามถึงคำว่าไคจูหรือไททันที่แข็งแกร่งเนี่ยเชื่อว่าหลายคนคงจะนึกถึงกอซิลลา คิงกิโดลาหรือไมเคิลเดสทอยาเหล่าไคจูแห่งการทำลายที่แม้จะแข็งแกร่งมากสักแค่ไหนแต่พวกมันกลับถูกหยุดได้แทบจะทุกครั้งซึ่งแสดงให้เห็นว่าแม้จะแข็งแกร่งมากสักแค่ไหนแต่พวกมันทุกตัวก็มีจุดอ่อนต่างกับเจ้านี่ที่แทบจะไร้จุดอ่อนในทุกๆด้านแม้มันจะทำลายหรือสร้างความเสียหายมากมายขนาดไหนเรากลับทำได้เพียงแค่ยืนดูอยู่เฉยๆและปล่อยให้มันทำลายจนกว่ามันจะพอใจหนำซ้ำเรายังต้องคอยก้มหัวให้กับมันประเคนทุกอย่างเท่าที่เราจะหาได้ให้กับสิ่งมีชีวิตสุดเย่อหยิ่งที่เราเองก็เป็นเพียงแค่ทาสของมันกับ Titanus Riko มฤตยูสีขาวภัยร้ายของเหล่าเฟอร์นิเจอร์ ในช่วงการพัฒนาชื่อของมันได้รับการเสนอมากถึงสามชื่อเริ่มกันที่ชื่อแรกกับโปโกะโดยชื่อนี้คาดว่าน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากมามิโปโกะผ้าอ้อมเด็กจากญี่ปุ่นที่มีมาสคอตเป็นตุ๊กตาสีขาวสุดน่ารักซึ่งคล้ายกับสีขนของมันแต่อย่างไรก็ตามชื่อนี้ก็ได้ถูกปัดตกไปอย่างน่าเสียดายชื่อต่อมากับอาชิบาลาเกซึ่งเป็นชื่อที่คุณจินตั้งให้และได้ถูกปัดตกไปในเวลาเพียงไม่กี่วิ และชื่อสุดท้ายกับลิโกะซึ่งเป็นชื่อในปัจจุบันโดยจะเป็นคำในภาษาญี่ปุ่นที่มีความหมายว่าดอกมะลิซึ่งพ่อแม่ชาวญี่ปุ่นมักจะนิยมตั้งชื่อนี้ให้กับลูกสาวด้วยความที่มันมีขนสีขาวเหมือนกับดอกมะลิอีกทั้งยังเป็นเพศเมียมันจึงได้รับชื่อนี้ไปโดยปริยาย ต้นกำเนิดของมันนั้นไม่แน่ชัดมันถูกพบขึ้นครั้งแรกในกลุ่ม Facebook ที่มีชื่อว่าหาบ้านให้หมาแมวจร เรื่องมันเกิดจากการที่ผมอยู่ๆก็ดันอยากเลี้ยงแมวขึ้นมาเลยไปลองไล่หาตามกลุ่มและดันเจอกับรูปรูปนี้กับเจ้าแมวเด็กสีขาวที่ดูน่ารักถูกใจสุดๆแต่พอทักไปนั้นกลับพบว่าไอ้ขาวตัวนี้ได้มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยเหลือเพียงแค่ตัวเดียวก็คือเจ้าแมวขนลุกที่ทำท่าทางเหมือนแมวกำลังปวดขี้ หลังจากย้ายเข้ามาก็ได้พบว่าเจ้านี่คือแมวที่ปรับตัวได้ไวสุดๆกิจวัตรประจำวันของมันในช่วงแรกคือการกินนมนอนพร้อมกับตื่นขึ้นมาแหกปากตอนตีสี่จนกระทั่งผ่านมาหนึ่งเดือนกิจวัตรประจำวันของมันก็ได้เปลี่ยนไปมาเริ่มฉายแววนักล่าตัวน้อยมากขึ้นไม่ว่าจะทั้งไล่นกไล่แมลงหรือแม้แต่การทำลายเฟอร์นิเจอร์ซึ่งเมื่อมันทำลายจนหนำใจแล้วมันถึงจะนอนต่อเพื่อชาร์จพลังและตื่นขึ้นมาทำลายในวันต่อไปเป็นวงโคจรแบบนี้นานถึงห้าเดือนจนถึงวันที่มันต้องย้ายถิ่นฐานจากรังเล็กๆสู่รังที่ใหญ่ขึ้นมีพื้นที่สูงให้ใช้สอยมากมายโดยกิจวัตรของมันในคราวนี้คือการแอบตามเข้าไปในห้องน้ำซึ่งเมื่อมันทำบ่อยเข้ามันจึงได้เรียนรู้วิชาในการเป็นช่างประปา ด้วยความที่มันปรับตัวง่าย มันจึงสามารถเข้ากับเหล่าไคจูได้อย่างรวดเร็ว จนได้รับตำแหน่งจ่าฝูง ถึงแม้มันจะเข้ากับเพื่อนตัวอื่นได้ง่าย แต่มันนั้นกลับมีศัตรูตามธรรมชาติอยู่สองตัว นั่นคือบาลากอนและฮันนี่ โดยนักวิจัยได้เชื่อว่าสาเหตุที่บาลากอนเหลือเพียงตัวเดียวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นั้นเกิดจากการที่มันเป็นอาหารให้กับเจ้าแมวพวกนี้ ส่วนฮันนี่เจ้าหมาลูกครึ่งสุด hyper ที่มักจะวิ่งไล่มันเหมือนกับทอมแอนเจอรี่ ที่ใดมีฮันนี่ที่นั่นต้องไม่มีลิโกะ โดยสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่มันชอบทำคือการลับเล็บบนโซฟาจนเสียหายหนัก ซึ่งความเสียหายเหล่านี้ทำให้เราต้องจ่ายค่าปรับเป็นจำนวนมาก นี่ยังไม่รวมข้าวของที่มันทำตกแตก ตลอด แปด เดือนที่ผ่านมา กิจวัตรประจำวันของมันจะวนลูปอยู่แบบเดิม คือการกิน เล่น ทำลาย และนอน พฤติกรรมของมันค่อนข้างเดายาก แม้ภายนอกมันจะดูอารมณ์ดี หรือกำลังร้องคืดๆด้วยความฟินอยู่ มันก็สามารถโจมตีเจ้าของของมันอย่างไร้เหตุผล เรียกว่าเป็นการโจมตีแบบสายฟ้าแลบ อีกทั้งเมื่อมันโกรธ หูและหางของมันจะชี้ขึ้นฟ้า พร้อมกับตั้งท่าโจมตี ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันกับไคจูอย่างคิงซีซา ญาติห่างๆของมัน โดยพฤติกรรมนี้จะมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า อาการหูบินนั่นเอง พลังและความสามารถ เขี้ยวเล็บอันแหลมคม ลิโกะมีท่าการโจมตีที่หลากหลาย แต่ท่าที่มันใช้บ่อยที่สุด คือการใช้ปากกัดศัตรู พร้อมกับใช้เท้าของมัน ยันไปที่ร่างกายของเหยื่อ ซึ่งจะสร้างแรงกระชากอย่างมหาศาล ทำให้เหยื่อที่โดนกัดต้องเผชิญกับความเจ็บปวด นอกจากนี้มันมักจะโจมตีแบบ stealth อย่างการกระโดดย่ำไปที่ขาอ่อนของเหยื่อ ซึ่งทำให้เกิดบาดแผลขนาดใหญ่ แต่จากการสังเกตดูเหมือนว่าเขี้ยวเล็บของมันนั้นจะค่อนข้างบอบบางเพราะทุกครั้งที่มันใช้เล็บ เรามักจะพบเศษเล็บของมันอยู่บ่อยๆ รวมถึงเขี้ยวของมันที่บิดและทู่ ขนสีขาวบนร่างกายของมันมีหน้าที่ในการสร้างสัญลักษณ์ เมื่อเหยื่อเข้าใกล้ ขนเหล่านี้จะลอยออกไปบนอากาศ ติดอยู่บนเสื้อผ้าของเหยื่อที่มันต้องการ เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเราคือทาสของมัน ด้วยความที่มันคือนักล่า ในบางครั้งมันก็อาจจะต้องมีชุดเกราะเพื่อใช้ในการปกป้องร่างกายไม่ว่าจะทั้ง ชุดเกราะสตรอเบอรี่เลเวลหนึ่งซึ่งจะเป็นชุดเกราะไหมพรมแบบ handmade โดยจะสวมเอาไว้เพื่อปกป้องบริเวณลำคอ ชุดเกราะสตรอเบอรี่เลเวลสองเป็นการอัปเกรดมาจากชุดแรก จากแต่เดิมที่คลุมแค่ส่วนคอ เปลี่ยนเป็นการป้องกันทั่วลำตัว ชุดเกราะคีติส ชุดเกราะชั่วคราวที่ได้มาจากการทำหมัน จำเป็นจะต้องใส่เอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มันกัดแผล ซึ่งจะถอดได้ก็ต่อเมื่อถึงวันตัดไหม เมื่อสวมใส่ชุดนี้แล้วจะทำให้มันเคลื่อนไหวยาก และเลือกที่จะนอนกับเจ้าของแทนการเล่น ถึงจะบอกว่ามันไม่มีจุดอ่อนก็เถอะ แต่อันที่จริงแล้วสิ่งที่มันกลัวที่สุดก็คือการไปโรงพยาบาลสัตว์สำหรับมันแล้วเหล่าสัตวแพทย์ทุกคนก็เปรียบเสมือนกับศัตรูสุดแข็งแกร่งที่มันไม่สามารถโค่นได้ โดยเฉพาะในช่วงทำหมัน ทางแพทย์จำเป็นจะต้องวางยาสลบให้กับมัน เพื่อให้มันสงบลง และนี่คือสภาพของมันหลังจากฤทธิ์ยาสลบหมด ลักษณะทางกายภาพ ลิโกะเป็นแมวไทยสีขาวที่มีลายสลิดแซมอยู่ตามตัว ทั้งส่วนหัว ลำตัว หาง และขา จนในบางครั้งลายสลิดที่ขาก็มีลักษณะคล้ายกับถุงน่อง ซึ่งลายสลิดตรงพุงของมัน เมื่อพับเข้าหากันแล้วจะมีรูปร่างเป็นรูปหัวใจ อีกหนึ่งจุดเด่นที่ขาดไปไม่ได้ของลิโกะก็คือหางอันคดเคี้ยวของมัน ที่ดูจะเป็นปัญหามากกว่าประโยชน์ บ่อยครั้งที่หางของมันมักจะเผลอไปเกี่ยวกับสิ่งของต่างๆ เช่น สายไฟ ของเล่น ขอบประตู หรือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือขี้ของตัวเอง โดยในปัจจุบันลิโกะได้ถูกย้ายไปอยู่ในบ้านที่ใหญ่ขึ้น จากคอนโดสู่บ้านทาวน์เฮาส์ ซึ่งหลังจากที่ย้ายมาอยู่ พฤติกรรมของมันก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด จากปกติที่มันมักจะซุกซน ชอบทำลายข้าวของ กลายเป็นแมวที่นิ่งขึ้น และเลือกที่จะนอนเฉยๆทั้งวัน บอกตามตรงผมเองก็ไม่ชินแบบนี้เท่าไหร่ เรียกว่าแทบจะไม่สนใจใครนอกจากจะถึงเวลาอาหาร คงเพราะวัยกำลังโต บวกกับมีที่ให้นอนเยอะขึ้นด้วยละมั้ง <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับข้อมูลของเจ้าแมวแสบลิโกะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ชอบกันไหมครับ คลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิปข้อมูลจริงจังสักเท่าไหร่ ออกไปทางเน้นฮาซะด้วยซ้ำ ถือเป็นคลิปสบายๆ รีแลกซ์สมองกันนะครับ ไม่คิดกันสินะว่าการเมนเล่นๆของทุกคน จะกลายเป็นคลิปจริงขึ้นมาซะอย่างนั้น <laughs> และหากใครที่รู้สึกว่าคอนเทนต์นี้มันคุ้นๆ เหมือนกับเคยดูมาจากช่องไหน ใช่ครับ ผมได้รับแรงบันดาลใจคลิปนี้ มาจากคลิปข้อมูลพี่กิมฮวงและบู สองแสบแห่งซอย สามสิบหก จากช่อง The Game Room นั่นเอง พี่ๆสนใจรับลิโกะไปเป็นเด็กฝึกไหมครับ <laughs>